สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องสไตล์ตั้มนะผมวันนี้ก็มาอัปเดตนะผมกบอายุ2เดือนนะผม วันนี้กบอายุ2เดือนแล้วตั้งแต่วันที่ลงลูกออสนะผมก็จะจำภาพกันได้นะผมที่ว่าผมลงไปลงลูกออสนะผม100,000ตัวนะผมวันนี้นะผม ตอนนี้กินอาหารเบอร์4แล้วนะผมก็คือเป็นเบอร์4 3S นะผม นี่นะผมจะเข้าไปซูมไปดูใกล้ๆนะผม เป็น 3S นะผม 3S นี่หมายถึงว่าเป็นกบใหญ่นะผมแต่ว่าเป็นเม็ดเล็กนะผมเพราะว่า แต่ละบริษัทแต่ละยี่ห้อนะผมก็จะ ทำไซส์อาหารมาไม่เท่ากันนะผม จะให้ซูมให้ดูใกล้ๆนะผม ตัวนี้จะกิน 3S ก็คือเปลี่ยนเป็นเบอร์กบใหญ่แล้ว กบที่ค่อนข้างเม็ดใหญ่นะผม เนี่ยฮะก็จะติด โดยประมาณนะผมอย่างที่เห็นนะครับ แน่นๆอยู่นะผมยันท้ายบ่อเลยนะผม อันนี้ลง100,000ตัวนะผม อันนี้จะจับกบอยู่ไซส์ที่2 3 4 5นะครับผม ก็จะเลี้ยงแบบว่าไม่ต้องหนาแน่นมากนะผม ส่วนบ่อนี้นะผมที่ทำใหม่นะผมนี่ฮะที่ทำใหม่นี่ครับก็จะลง150,000ตัวนะผม เพื่อจะขายเป็นกบเล็กนะผมเพื่อจะขายเป็นกบเล็ก กบศาสตร์ลาวนะผมกบศาสตร์ลาว ก็มันเป็นทางเลือกนะผมของเกษตรกรนะผม ถ้าท่านใดที่งบประมาณน้อยหรือว่า ตลาดที่หากบยากนะผมก็ให้แนะนำเป็นกบเล็กนะผม กบเล็ก7 8 9ถึง15นะผมตัวโลนะผม7ถึง15ตัวโลนะผมมันก็จะส่งเป็นกบอีสานนะผมเป็นกบปิ้งได้นะผมเนี่ย ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นกบใหญ่นะผม แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวนะผมของที่ฟาร์มนะผม เอาเป็นไซส์เล็กนะผมเพิ่งจะลงได้25วันนะผมเพิ่งจะเริ่มขึ้นนะผม ช่วงนี้เงียบ เหงานะผมเพราะว่าไม่ค่อยได้ถ่ายทำนะผมเพราะว่างานเยอะนะผมทำบ่อนะ ทำบ่อนี้นะผมที่เห็นนะผมก็ทำหลายวันนะผมแล้วก็ทำโรงเก็บอาหารนะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาถ่ายทำนะผม นะ เวลาน้อยนะผม เนี่ยสวยๆนะผมไซส์สวยๆเนี่ยอันนี้กบเดือนครึ่งนะผมเดือนครึ่งแล้วผมเปลี่ยนเป็นเบอร์ใหม่แล้วนะ ไซส์สวยๆอ่ะ กบเดือนครึ่งแล้วนะผม ไปครับผมเดี๋ยวจะพาไปดู กบอายุ25วันนะผม25วันไซส์สวยๆนะผมของที่ฟาร์มนะผม นี่ครับผม นี่ อันนี้100,000ตัวนะผมที่ผมลงไปนะ เป็นลูกออสนะผม ลูกออส100,000ตัว ท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะผมก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปได้นะผม ที่ล่าสุดนะผมที่ลง 100,000 ตัวนะผม อันนี้ถือว่า <coughs> มันเป็น ช่วงต้นฤดูนะผมมันกลึงมีแบบ หนาวนิดๆนะผม อาการจะติดไม่ค่อยดีเท่านะผมแต่นี่ก็ถือว่าถ้าเป็นกบ 2-3 4นี่แน่นเลยครับผม แน่นเลยแทบจะไม่มีที่อยู่นะผม อันนี้นะผม แต่ว่าถ้าเป็นในฤดูกลางฤดูตอนที่ผมลงปัจจุบันนี้นะผม มันก็จะค่อนข้างที่จะ แน่นกว่าเดิมนะผม 100,000 ตัวนี้จะแน่นมากเลย เนี่ย บ่อในรูปแบบกระเบื้องนะผม อันนี้ยังไม่ได้ลงนะผมรอสั่งอยู่นะครับผม ลูกพันธุ์อยู่นะครับผม นี่นะผมอันนี้ก็ 100,000 ตัวเหมือนกันนะผม เพิ่งจะ25วันนะผมที่ผมบอกไว้นะผม นี่คือ25วันนะผมเพิ่งจะให้อาหารใหม่ๆเลย นี่ฮะ นี่นะผม สวยๆนะฮะ อันนี้จะแน่นกว่าที่นู่น เกิน 3-40% นะผม แน่นกว่าบ่อที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะผมก็คือบ่อ7นะผม เห็นไหมครับ ตัวเล็กนะผมจิ๋วๆเนี่ยก็คือลูกกบทั้งหมด เห็นไหมฮะ อันนี้คือ25วันนะผม25วันเขาจะเริ่มขึ้นแบบหนาแน่นนะผมอย่างที่เห็นนะผมอย่างที่รีวิวเลย ผมจะให้ไปดูใกล้ๆนะผม เนี่ย นี่นะผม ลูกกบ25วันนะผมสวยๆนะผม สวยมากครับผม นี่แหละครับผม กบ25วันก็จะกินเยอะหน่อยนะครับผม แต่นี้กินให้เกียรติก็หลายโลอยู่ฮะ มื้อหนึ่งไม่ต่ำกว่า2โลนะผมตอนนี้นะผม ตอนนี้มื้อหนึ่งประมาณ2โลอ่ะแน่ๆ ก็คือไม่ได้ชั่งนะผมส่วนมากจะซื้อมาก็คือซื้อกระสอบใหญ่มานะ ครับผมให้มองภาพโดยรวมนะผม อันนี้25วันนะผม จากลูกออสนะผม25วัน สวยงามครับผม25วันนะผม แล้วไปดูกบเดือนครึ่งนะผมนี่อีกบ่อหนึ่งครับผมใกล้เคียงกัน สวยๆนะผม ตัวใหญ่ๆฮะโครงสูงๆฮะเห็นไหมครับ นี่ครับผม กำลังกินอาหารนะครับผม ครับโดยรวมครับผม2 เดือนให้เดือนครึ่ง มืดตึ๊บครับผมเดือนครึ่งนะผม สวยๆ โครงใหญ่ๆฮะ อีกไม่กี่วันก็จับได้แล้วผมถ้าเลี้ยงกบเล็กทรงอีสานนะผม เป็นทางเลือกนะผมของเกษตรกรนะผม ช่วงสารทลาววันที่9 ถึง 19นะครับผมกันยานะผม เนี่ยฮะสวยๆฮะ อันนี้1 เดือนครึ่งนะผม ครับผมยังไงก็ช่องสไตล์ตั้มก็ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมนะผม สวัสดีนะครับผม